สวัสดีครับพบกับผมนายช่างน้ำพุนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ โปรแกรมที่ใช้ในการสำรวจออกแบบโครงสร้างทางนะครับ โดยโปรแกรมนี้มีชื่อว่า RoadPackPro นะครับ ตัวเวอร์ชัน Pro นะครับสามารถทำงานได้หลากหลายนะครับ เริ่มจากเราก็จะมีการเก็บข้อมูลสำรวจนะครับ เมื่อเรานำข้อมูลสำรวจ ที่เราเก็บมาจากหน้างานนั้นมาวาดนะครับ มากรอกข้อมูลลงใน RoadPackPro นะครับ ก็จะได้เป็นแนวสำรวจนะครับ ตัวโปรแกรมนี้นะครับสามารถคำนวณ คำนวณในโปรแกรมได้เลยนะ เป็นการออกแบบโค้งนะครับ ในโปรแกรมได้เลยนะครับ ต่อมาก็สามารถวาด อาร์ พี ได้นะครับ ตัว อาร์ พี เราก็ปกติเราก็วาดที่ สาม จุดนะหรือว่า สาม point นะครับ ต่อมาครับ ตัว เอ็น จี แอล point หรือว่าค่าระดับดินเดิมนะครับ ผมก็ จะแปลงไฟล์ให้ดูเลยนะครับ จากไฟล์ Excel นะครับ ตัว RoadPackPro นะครับ สามารถ นำไฟล์ Excel นะครับ ที่เรากรอกข้อมูลลงไปนะครับคำนวณค่าระดับต่างๆเนี่ย นำเข้าตัว RoadPackPro ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะลดปัญหาในการ กรอกนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันปกตินะครับ เวอร์ชันธรรมดาเราจะกรอกมือทั้งหมด มันจะมีข้อผิดพลาดในการกรอกนะครับ ตัวนี้ เพราะว่ากรอกมือเราต้องใส่ทั้งค่า เอช ไอ นะครับ แล้วก็ค่า elevation นะครับ ตัวนี้มันก็ต้องกรอกทั้งสองนะครับ หรือว่าเราจะเลือกกรอกอันไหนอันหนึ่งก็ได้นะครับ มันบางครั้งเราก็จะทำให้เรากรอกผิดกรอกถูกนะ มันจะแก้ไขยากนะ แต่ถ้าเราแก้ไขในโปรแกรม Excel จะง่ายกว่านะครับ ต่อมาเรื่องของการตัดเกรดนะครับ ตัวโปรแกรมก็สามารถตัดเกรดนะ ออกแบบและตัดเกรดได้เลยนะครับ แล้วก็ เป็นการนำเข้าข้อมูลนะครับนำเข้าข้อมูลจากกล้อง Total Station นะครับ เข้ามานะครับ มาในโปรแกรมได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่า หลักการทำงานนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะ เมื่อทำงานเสร็จแล้วเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เมื่อเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงแปลนนะครับ แปลน แปลนที่เป็นรูปของ Top View นะครับ ตัวนี้ก็จะมี พี ซี มี พี ที นะครับ มีมุมเดลต้าให้เลยนะครับ แล้วก็มี Azimuth ให้นะครับ ก็ยังสามารถวาด ป้ายจราจรนะครับ แล้วก็หลักการโค้งได้นะครับ จะมีตัว Curve Data ให้เราเลยนะครับ ตัวนี้ และคราวนี้ ก็ยังมี อาร์ พี นะครับ อาร์ พี ที่เรากรอกก็สามารถโหลดข้อมูลมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีข้อมูลตัดเกรดใช่ไหมครับ ตัวนี้ อันนี้ผมได้ตัดเกรดไปแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ที่เราได้ตัดเกรดตามค่าระดับนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์เกรดให้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ยังสามารถวาด contour ได้นะครับ ตัวนี้ contour ผมเก็บมาจากหน้างานนะครับ แล้วก็แล้วก็เอาค่าระดับจากหน้างานนะครับมานะครับ มาทำการ plot contour ในนี้ได้เลยนะครับ นี้เดี๋ยว contour เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นการวาด cross section นะครับ cross section ที่เราจะวาดนะครับ ก็สามารถกำหนดได้เลยว่าเราจะกำหนดนะครับ ชั้นโครงสร้างหนาเท่าไหร่นะครับ แต่ละชั้นต้องหนากี่เซนเรากำหนดได้เลยนะ แล้วตัวผิว pavement นะครับ เรากำหนดได้ว่าจะหนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีค่า slope เท่าไหร่นะครับ เปอร์เซ็นต์ slope สามารถกำหนด back slope และ side slope ได้ครับ ตัวโปรแกรมจะคำนวณปริมาณดินตัดดินถมให้เราเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นดินตัดนะครับ ดินตัดนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นสีขาว ดินถมก็เป็นสีเหลืองนะครับ คำนวณมาเป็นตารางเมตรนะ เราก็ใช้สูตรในการคำนวณแปลงเป็นลูกบาศก์เมตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ในโปรแกรมก็จะสามารถออกแบบนะครับ โค้งต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นโค้งซูเปอร์นะที่เป็น super elevation แล้วก็สามารถออกแบบได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดในส่วนของ contour ให้ดูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้ผมวาดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูใหม่นะครับ ตัวนี้ตัว contour ของเรานะ ตัวนี้เป็นสะพานนะครับที่ผมเก็บมาจากหน้างานจริงนะครับ ตัว contour ของเราเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะวาดแบบ สอง ดี หรือ สาม ดี แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็วาด contour ครับ contour ของเราก็จะมีทั้งแบบ สอง ดี และ สาม ดี เดี๋ยวในที่นี้ผมจะวาดแบบ สาม ดี ให้นะครับ วาดแบบ สาม ดี ครับ คราวนี้ตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะให้เราเลือกนะครับ เลือกระหว่างว่าเราจะให้คำนวณค่าระดับนะครับ ทุกระยะกี่เมตรนะครับ อันนี้เขาบอกว่า ห้า เมตร ผมก็จะกด enter ไปเลยนะครับ ห้า เมตร แล้วชั้นความสูงของเส้น contour นะครับ ผมก็จะใช้ที่ หนึ่ง เมตรครับ กด หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะครอบทั้งหมดนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการอ่านค่านะครับ ที่ใกล้เคียงนะครับ อ่านค่าที่ใกล้เคียง ตัวจุดขาวๆนี่คือเส้น grid นะครับ คือ grid ค่า grid ที่ระยะห่างเท่ากับ ห้า เมตร ห้า เมตรนะครับ แล้วเส้น contour แต่ละเส้นนะครับ จะมีค่าระดับบอกนะครับ ก็คือว่าค่า elevation บอก เก้าสิบสาม เมตร เก้าสิบสี่ เมตร เก้าสิบห้า เมตรนะครับ คือเส้นละ หนึ่ง เมตรใช่ไหมครับ ที่ผมกำหนดไปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวผมจะเปิด grid point ให้ดูนะครับ grid point ตรงนี้นะครับ จะห่างกันทุก ห้า เมตร อย่างที่ผมกำหนดไปเมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการคำนวณ grid point นะครับ ทุกระยะ ห้า เมตร ห้า เมตรนะ เป็นการหาค่าเฉลี่ย ระหว่างหมุดใกล้เคียงนะ อย่างเช่นหมุดนี้นะครับ ก็จะหาด้านซ้ายนะ ก็คือเป็นการหาเฉลี่ยหมุดรอบๆนะ ในระยะ ห้า เมตรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถทำงานได้ละเอียดนะครับ ตัว โปรแกรมนะครับ จะสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้สะดวก เพราะว่าโปรแกรมจะรันเร็วมาก เห็นสังเกตได้ว่าเมื่อกี้นี้ที่ผมวาด contour นะครับ ก็จะเร็วมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่า contour สามมิตินะครับ ออกมาเป็นรูปแบบไหน นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เห็นชั้นความสูงไหมครับ มันจะสูงไม่เท่ากันใช่ไหมครับ อันนี้นะครับ เป็น contour ที่ออกมาในรูปแบบของสามมิตินะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ถ้าติดต่อผ่านเพจนะครับ ผมมีชื่อเพจว่า นายช่างน้ำพุการโยธานะ ถ้าติดต่อผ่าน Facebook ส่วนตัวผมชื่อ น้ำพุการเดินทางนะ ก็สามารถติดต่อมาได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ตัวนี้ในเพจของผมนะครับ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆนะ หรือว่า ความรู้ที่เกี่ยวกับงานโยธางานสำรวจนะ มาอัปเดตลงเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามในเพจผมก็ได้นะครับ ในเพจผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพจให้ดูนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือเพจของผมนะครับ ก็จะมี ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็มีข้อมูลต่างๆ หรือว่ามี การสอนตั้งกล้อง หรือว่าการสอนที่เกี่ยวกับ งานสำรวจนะ แล้วก็มีคอร์ส ตัวนี้ คอร์สนะที่ผมเปิดนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเตรียมคอร์ส RoadPackPro ไว้นะครับ ปัจจุบันนี้ผมสอนคอร์ส RoadPack นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันธรรมดานะ ทั้งหมด สี่ รุ่นแล้วนะ มีคนเรียนมากกว่า ห้าร้อย คนนะ ทั้งหมด สี่ รุ่นนะ ทุกรุ่นมีคนเรียนร้อยกว่าคนหมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามา สอบถามได้นะ ถ้าเป็นคอร์ส RoadPack ธรรมดาผม ขายอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จะจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นแบบจับมือทำจนเป็นเลยนะ จนสามารถวาดออกมาได้แบบที่ผมทำนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ผม สอนนะครับ นักเรียนในคอร์สนะครับ ให้วาดเป็นแบบผมทั้งหมดนี้นะครับ ให้วาด cross section แบบนี้นะครับ ทุกอย่างก็คือว่าจะถูกจัดเรียงมาแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะได้เรียนทั้งหมดนี้เลยนะครับ ตั้งแต่การกรอกข้อมูลนะครับ การคำนวณค่าระดับเริ่มปูพื้นฐานตั้งแต่หนึ่งใหม่เลยนะ ตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝาก คิว อาร์ Code ของเพจผมไว้นะครับ ยังไงก็ ฝากเข้าไปติดตามนะครับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมทักมานะครับ แล้วพบกันใหม่กับผมนายช่างน้ำพุนะครับ สวัสดีครับ